ได้กลัวอยู่ค่ะ ก็รู้สึกสบายตัวขึ้น
กัวซาก็ชอบค่ะ
ได้กลัว
กลัวแล้วรู้สึกยังไงคะ
จากที่ปวดหลังก็ก็ดีขึ้นครับ
เมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กลุ่มแพทย์วิถีธรรมสัญจรได้มาจัดค่ายสุขภาพนอกสถานที่ ณ พุทธสถานราชธานีอโศก จังหวัดอุบลราชธานี จนถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีผู้มาลงทะเบียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบสาม คนค่ะ ค่ายนี้นะคะ เรามีทั้งครูรุและนักเรียนสัมมาสิกขาจากราชธานีอโศก มาร่วมเรียนรู้กับเราด้วยค่ะ กิจกรรมอบรมก็จะมีทั้งการเรียนรู้เรื่องของสมุนไพรต่างๆ การเลือกรับประทานอาหารให้ถูกกับร่างกายของเรา การทดสอบพลังชีวิตของเรากับสิ่งที่สัมผัส การกัวซา การพอกทาและอื่นๆ เพื่อนำไปบูรณาการทางด้านการศึกษาและสุขภาพของตนเอง
ครับฟอกหน้า
ชอบกดจุด
ชอบชอบหมดเลยครับ
การเรียนครั้งนี้บรรยากาศเป็นที่สนุกสนานของเด็กๆเลยล่ะค่ะ
เย็นดีค่ะ
สบาย
รู้สึกยังไงเย็น
รู้สึกดีครับ มันเย็นหน้าเพราะว่าเป็นไข้อยู่ก็มาถูกของเย็นมันเลยแบบสบายขึ้นเยอะ
ผู้ที่เข้าค่ายก็จะได้ลิ้มลองรสชาติของอาหารสุขภาพ เน้นการปรับสมดุลร้อนเย็นของร่างกาย จะมีเกลือเป็นหลักในการปรุงอาหาร เน้นวัตถุดิบที่เป็นผักหลากหลาย เพื่อเพิ่มความหวานตามธรรมชาติของอาหารค่ะ
อาหารก็กินยากหน่อยค่ะ ปกติก็ไม่ได้กินจืดขนาดนี้ค่ะ ก็เติมนิดหน่อยค่ะ ก็มีเติมซีอิ๊วบ้าง
วันแรกก็ไม่อร่อย เพิ่มครับใส่ซีอิ๊ว
ใส่ซีอิ๊วเนาะ
อร่อย
อร่อย คิดว่ามันจะจืดจืดนะคะ แต่ว่าพอกินเข้าไปแล้วมันก็ไม่ได้จืดมาก
อืมแล้วปรุงเพิ่มไหมคะ
ไม่
เอ่ยอาหาร
อร่อยอยู่ค่ะ
จืดดีครับ แต่ก็มีอาหารบางเมนูที่มันก็ยังพอมีรสชาตินิดนึงก็อร่อย
ฟืนบ้างนิดนึงครับ
อร่อยครับ ก็ยังไม่เหลือที่เข้าค่ายมาก็ยังไม่เหลือ
ยังไม่เหลือใช่ไหมแล้ว
การที่เด็กๆได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ เป็นการฝึกฝนให้เด็กๆสามารถพึ่งตน และสามารถช่วยเหลือผู้อื่นทางด้านสุขภาพในภายหน้าค่ะ